สำหรับการใช้งาน horoscope หรือดูดวงอะไร ใช้งานไม่ยากครับใช้เพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์คำว่า horoscope ลงไป แล้วกดตกลงนะครับ มันจะมาโผล่รายชื่อเพื่อนเป็นชื่อ horoscope ตรงนี้ก็พิมพ์เป็น วันเดือนปีเกิดนะครับสมมุติว่าเกิด2 เมษายน 2530 ก็พิมพ์เป็น02 04แล้วก็ตามด้วยพ.ศ. 2530แล้วกดส่งนะครับ แล้วจะมีข้อความดวงขึ้นมา เท่านี้แล้วครับ ก็ยังไงก็เชื่อ 50-50 แล้วกัน